วันนี้แม่ก็เลยจะมาชวนหา ของที่มีในตู้เย็นมาทำเช้าๆกัน ข้าวผัดเบคอน สวัสดีค่ะ มาดามเนิร์ส Channel ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เด็กๆเริ่มเปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมคะ แม่ก็เลยจะมาชวนทำเมนูที่แบบง่ายๆที่เป็นมื้อเช้า มื้อเช้าเนี่ยมันเป็นมื้อที่แบบเราค่อนข้างจะเร่งรีบเนาะ เหมือนกับลูกก็จะไปโรงเรียนเราก็จะไปทำงานอาหารก็แบบจะทำช้าๆก็ไม่ได้ วันนี้แม่ก็เลยจะมาชวนหา ของที่มีในตู้เย็นมาทำเช้าๆกัน มาดูกันค่ะว่าวันนี้แม่จะทำอะไร วันนี้แม่จะชวนทำข้าวผัดเบคอน เป็นเมนูที่ลูกๆโปรดปรานแน่นอน แล้วก็ไม่ปฏิเสธรับรองกินง่าย กินเร็ว แล้วก็ไปโรงเรียนทันแน่นอนค่ะ วัตถุดิบก็มีประมาณนี้เลย ถ้าเมื่อวานเย็นเรามีข้าวเหลืออยู่นะคะ เราก็เก็บเข้าตู้เย็นเอาไว้ เวลาทำข้าวผัดอะค่ะ ข้าวเย็นจะเหมาะสมที่สุดเนาะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเบคอน เบคอนจริงๆแล้วเบคอนเนี่ยมันก็คือคล้ายๆหมูแดดเดียวของเราเนี่ยเนาะ แต่ว่าเป็นสไตล์ฝรั่ง ถ้าหมูมันต่างกันตรงไหนมันต่างกันที่ว่าสภาพภูมิอากาศบ้านเรากับต่างประเทศเนาะ ถ้าบ้านเราเนี่ยถ้าหมูแดดเดียวหมายถึงว่าเราเอาเนื้อมาใช่ป่ะไปขยำเกลือแล้วก็ไปตากแดด แดดเดียวแห้งสนิท แต่ด้วยต่างประเทศนะคะเขาไม่ค่อยมีแดดเนาะ แล้วก็อากาศก็เย็น มันก็จะกลายเป็น สไตล์แบบหมักเกลือแล้วก็แขวนตากเอาไว้ในที่อากาศเย็นๆ แล้วเวลาจะทำจะกินก็เอามาปรุงเอามาทำอะไรอีกทีหนึ่งก็จะเป็นสไตล์หมูเค็มแบบฝรั่งนะคะเบคอน ก็มีไข่ มีซอสปรุงรส มีน้ำตาลนิดนึงสำหรับเด็กๆเนาะ ต้องติดหวานนิดนึง แล้วก็มีเนยสำหรับผัดแล้วก็พริกไทยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ตอนแรกเลยเราก็จะหั่นเบคอนให้เป็นชิ้นเล็กก่อนนะคะ เตรียมเบคอนก่อน โอเค เบคอนเนี่ยก็ทำมาจากหมูสามชั้นของแม่เองเนาะ เป็นการเอาหมูสามชั้นมาลอกหนัง แล้วก็มีการแช่น้ำเกลือ หรืออาจจะแบบฉีดน้ำเกลือเข้าไป ในแผ่นสามชั้นด้วย เพื่อให้ รสชาติเนี่ยค่ะ มันเข้าไป ได้ดี ถึงข้างในแผ่นสามชั้นเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะหมักเอาไว้ ประมาณ 5-7 วันเลยนะ ในตู้เย็น หลังจากนั้นอ่ะ เราก็เอามาล้างทำความสะอาด แล้วก็เอาไปอบในตู้อบ อีกทีหนึ่ง โอเค หั่นเบคอนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มการผัดแล้วนะ เปิดไฟแล้วนะคะ เราก็ใส่เนยลงไป วันนี้เราใช้เนย เพื่อจะได้ให้กลิ่นเป็นแบบฝรั่งฝรั่ง ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวตอนเราที่เราเจียวเบคอนอ่ะ จะมีน้ำมันจากเบคอนออกมาด้วย เราจะเจียวเบคอนให้แบบ น้ำมันออกเหลืองกรอบ และน้ำมันของเบคอนเนี่ยค่ะก็จะทำให้ข้าวผัดเราหอมไปด้วย ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งเนื่องจากเบคอนเราเนี่ยเป็นเบคอนที่ ชิ้นหนาไม่ได้เป็นเบคอนบางๆแบบที่ไว้กินกับเบรคฟาสต์นะคะ ควันขโมงกันไปเลย มีตักกี้เงียบมากเลยอ่ะตักกี้ตั้งใจถ่ายมากเลยอ่ะ
ตะกี้กำลังหิวคุณแม่
<laughs>
มันหอมมากเลย
เห็นไหมคะน้ำมันออกแล้วเห็นไหม
อืมไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะเพราะว่าน้ำมันในตัวเบคอนมันจะออก
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราเจียวเบคอนจนน้ำมันแห้งหน่อยเนาะแล้วก็เบคอนเริ่มกรอบเนี่ย เราก็จะใช้ประโยชน์จากน้ำมันที่เหลือในกระทะเนี่ยค่ะ ทอดไข่
มันผัดข้าวใช่ไหมอ๋อทอดข้าวทอดไข่ทอดเข่า
ต่อ ทอดเข่า <laughs> มันก็จะหอมนัวไปด้วยกันเลย เทคนิคเวลาผัดข้าวผัดไม่ให้แฉะเนาะเราต้องเอาไข่ลงให้แบบไข่สุกก่อนนะ เคยไหมใครผัดข้าวผัดแล้วก็เอาข้าวลงไปคลุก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 พอข้าวได้ที่แล้วก็เอาไข่ลงคราวนี้เละเลย
ตักกี้ค่ะมีประสบการณ์คุณแม่
ใช่แต่ตอนนี้ฉลาดแล้วใช่ไหม
มันเละ ฉลาดแล้วเพราะกินหมูมาดาม
<laughs> เราเจียวได้ที่ กลิ่นเบคอนก็จะลอยขึ้นมาแล้วทีนี้ได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่นค่ะ โอ้ปัวป้าปัวป้า
อ๋อ มาแล้วระเบิด อันนี้แม่ใส่เบคอนเยอะมากเลยเบคอนกับข้าวเท่ากันเลย <laughs> ไม่เดี๋ยวเจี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 ยวมันจะหดลง
ลูกๆถูกใจแน่นอนเมนูนี้
แต่ถ้าเรารู้สึกว่าน้ำมันที่ออกมามันเยอะเกินนะเดี๋ยวเราก็ถ่ายออกบ้างก็ได้ เอาไว้ทำอย่างอื่นต่อได้นะเพราะว่าน้ำมันหมูเนี่ยเป็นน้ำมันที่แบบธรรมชาติที่สุดแล้วผ่านกรรมวิธีน้อยที่สุดแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าจากเจียวจากตัวมันแข็งเนาะก็กลายเป็นน้ำมันเลยไม่ได้เติมแต่งสารนู่นสารนี่
โอ้โหเริ่มเหลืองแล้ว
ดูหน้าตาน่ากินหรือยัง
น่ากินตั้งแต่คุณแม่ใส่เนยแล้ว
<laughs> มันก็จะพิเศษกว่าการที่เราเอาหมูธรรมดามาผัดเนาะ
ใช
มันจะมีความหอมหอม
่
มีความไฮโซนิดนึง
ขึ้นชื่อว่าเบคอนอะไรก็ไฮ่โซคุณแม่
ใช ใช่แล้วเด็กจะชอบอ่ะ แล้วบอกข้าวผัดหมู โอ้ย30 บาท ถ้าข้าวผัดเบคอนก็70 บาท80 บาทได้
ใช่
แล้วก็คือมันไม่ต้องทำอะไรก็คือแช่เก็บไว้เนาะแล้วก็เสร็จแล้วก็เอามาหั่นใช้ได้เลย โอเคแม่ว่าสีสันโอเคและความเหลืองความกรอบพอได้แล้ว อันนี้เนื่องจากแม่ใส่เบคอนเยอะเนาะก็เลยจะได้น้ำมันมาเยอะมากเดี๋ยวแม่จะแบ่งน้ำมันออกก่อน ที่ถอยไปไกลมากเลยกลัว โอ้ยเดี๋ยวปิดไฟก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน
น้ำมันเยอะมากได้ตั้งถ้วยหนึ่งเลยคุณแม่
ใช่ อ่ะทีนี้เราก็จะใส่ไข่ลงไปแล้วนะเปิดไฟก่อน ใส่ไข่ลงไปนี่ก็ไข่มาจากไก่ของแม่เองนะดูสิน่ารักไหม
น่ารักมุ้งมิ้งคุณแม่
สดกลมโต ไม่แตกดูสิ
ติดตามนะคะเร็วๆนี้มาดามจะขายไข่แล้ว
<laughs>
ไข่ออร์แกนิก
เอ็นดู เวลากินอะไรที่เราแบบปลูกเองทำเองเนาะมีความสุขอะ มีความสุขที่ไม่ได้ซื้อหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ใช่มีความสุขเพราะมันปลอดภัยใช่ไหมคุณแม่
<laughs> มันด้วยกันนั่นแหละ เห็นไหมคะตอนนี้เนี่ย ไข่ก็สุกแล้วเราก็ใส่ข้าวเลย ปกติถ้าผัดข้าวแม่ชอบใช้กระทะเหล็กอะ มันดูแบบมี professional
เป็นเชฟกระทะเหล็ก
เออใช่แต่ว่าเขาผัดแบบเขาผัดเบคอนก็เลยต้องแบบดูสไตล์ฝรั่งหน่อย <laughs> นะคะข้าวเราก็จะไม่แฉะนะร่วนเป็นเม็ด ถ้าเป็นกระทะเหล็กก็จะดีกว่านี้อีกเพราะว่าไฟมันจะปรับแรงได้เนาะถ้าเป็นกระทะแบบมันก็เป็นเตาแก๊สนะอันนี้มันเป็นเตาไฟฟ้าด้วยแหละ พอไฟปรับแรงได้เนี่ย เวลาเราผัดข้าวเนี่ยข้าวมันก็จะแบบเด้ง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  อันนี้ก็เอาพอประมาณแบบผู้ดี
หอมมาก
ตอนนี้มันจะหอมกลิ่นเบคอนเนาะแต่ว่า เบคอนเราอ่ะไม่ค่อยเค็มด้วยเนื่องจากว่าเราคำนวณปริมาณเกลือที่มันเหมาะสม ไม่งั้นเดี๋ยวคนกินเข้าไปมากๆก็ไม่ดี เดี๋ยวนี้คนเจ็บป่วยจากการกินอาหารเยอะมากนะ ต้องระวังนิดนึง นี้เราก็ผัดข้าวสักระยะหนึ่งเนาะพอข้าวมันได้ที่เราก็จะเติมเครื่องปรุงลงไปเครื่องปรุงเราก็ใช้ ซอส ฝาเขียวกับน้ำตาลทรายนิดหนึ่ง
ก็เติมได้ตามใจชอบ
เติมได้ตามใจชอบแล้วแต่คนชอบเค็มชอบจืดชอบอะไรก็ ปรุงตามใจชอบเลย แต่อย่ากินเค็มมากนะ เร่งไฟนิดนึง
ให้คุณแม่ผัดแล้วเดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าของข้าวผัดเบคอนของคุณแม่กัน
จ้า
โอเค
ตอนนี้ข้าวผัดเบคอนของเรานะคะก็เรียบร้อยแล้วดูหน้าตาน่ากินมากเดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานเสิร์ฟเมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่ เด็กๆที่บ้านแม่ชอบมากเลยสามารถแบบให้ทานทำให้ทานตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนแล้วก็ยังสามารถแบบเอาใส่กล่องไปทานได้เพราะลูกบอกว่าทานง่ายไม่ต้องตักข้าวตักกลับเนาะแล้วก็มันก็แห้งๆไม่เลอะเทอะด้วย เป็นไงคะเมนู สำหรับช่วงเปิดเทอมเหมาะกับครอบครัวที่มีลูกที่ยังต้องทานข้าวเช้าไปโรงเรียนเนาะ และนี่ค่ะข้าวผัดเบคอนง่ายๆสไตล์มาดามเนิร์สเหมาะกับช่วงเปิดเทอมเหมาะกับครอบครัวที่มีลูกเล็กๆและก็ อาจจะทานข้าวยากนิดนึงรับรองว่าเมนูนี้นะคะถูกใจแน่นอนก็เดี๋ยวมาดามฝากข้าวจานนี้เอาไว้นะคะเป็นเมนูประดับครัวอีกหนึ่งเมนูแล้วก็อย่าลืมมาติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้มาดามที่ช่องมาดามเนิร์ส Channel นะคะสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อสินค้าก็เข้ามาสั่งซื้อสินค้าได้ที่เพจร้านหมูคุณน้องหรือว่า add ไลน์มาเป็นเพื่อนกับแม่นะคะที่ LINE @Khunnongporkshop นะในนี้มีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆให้ทุกๆเดือนเลยโดยเฉพาะนี่ตอนนี้มิถุนายนก็มีโปรโมชั่นอีกแล้วด้วยอย่าลืมเข้ามาพบกันนะคะบ๊ายบาย